สวัสดีครับเนี่ยรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับรอบลีกเฟสนัดสุดท้ายทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยวันนี้บุกไปเสมอกวางจูได้ด้วยสกอร์2-2นะครับโดยตอนแรกนำไปแบบสวยงามเลยนะครับครึ่งแรก 2-0 แต่มาเสียวในช่วงครึ่งหลังนี่ครับพอเขายกระดับเกมมาได้ก็โดนตีเสมอมา2ลูกรวดเลยแต่ก็ยังดีนะครับที่สุดท้ายเก็บผลการแข่งขันได้เสมอเนี่ยก็คือการการันตีเข้ารอบในสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าตามเป้าได้ดีเลยซึ่งจะไปเจอกับใครต่อนั้นเดี๋ยวก็รอวันพรุ่งนี้เตะอีกทีหนึ่งเพื่อ confirm นะครับส่วนในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งกวางจูเจ้าบ้านวันนี้นะครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูคิมคยองมินหลัง4คนมีโจชองวอนจับคู่กับอานยองเคียวแบ็กซ้ายวอนซองยุนแบ็กขวาคิมจินโฮกองกลาง2คนเป็นปาร์คแต่จุนจับคู่คังฮุยซูปีกซ้ายวังแจวานปีกขวายาเซอร์อาซานีกองหน้า2คนนะครับเป็นโอฮูซองจับคู่กับชินชางมูนะครับโดยวันนี้เนี่ยการจัดทัพของทางกวางจูเนี่ยก็จะบอกว่าความเข้มข้นชุดแรกนะค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยการันตีกันเข้ารอบไปแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นอันดับเท่าไหร่แค่นั้นเอง โดย ในส่วนของภาพรวมฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลาตรงนี้เป็นช่วงที่ทางเคลีกหรือลีกของทางเกาหลีเนี่ย กำลังจะเปิดฤดูกาลมาแล้วนะครับได้นัดหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับทำให้ความเข้มข้นร่างกายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับถ้าเทียบกับในช่วง เริ่มทัวร์นาเมนต์เริ่มมานะครับเกมแรกอะไรเงี้ยก็จะดีกว่ามีช่วงที่กวางจูดีมากเปิดมาถล่มมารินอสอะไรอย่างนี้เลยนะครับช่วงแรกเนี่ยถ้าจำกันได้จะเป็นช่วงจ่าฝูงกวางจูเลยในการเล่นรายการนี้มานะครับ แต่ช่วงหลังนี้ก็จะค่อนข้างที่จะชิลๆแล้วเนื่องจากว่าแต้มตุนไว้เยอะนะครับโดยพูดถึงตัวที่ออกมาวันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้าง rotation เยอะนะครับโดยตัวหลักๆที่ยังคงมีอยู่เนี่ยก็จะเป็นยาเซอร์อาซานีนะครับปีกขวาเบอร์7นะครับชาวอัลเบเนียเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ลงสนามเป็นตัวหลักอยู่นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นดาวซัลโวในรายการนี้ด้วยนะครับผมก็มีโอกาสได้ดูในวันที่เจอมารินอสนั่นด้วยเหมือนกันถือว่าเป็นคนที่จี๊ดใช้ได้เลยนะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นคนเดียวที่ ถือว่าเป็นตัวหลักในของทางกวางจูนะครับมาในวันนี้นอกนั้นก็จะ rotation ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับก็มาระบบเดิมนะครับ 3-5-2 ผู้รักษาประตูนิวเอเทริชหลัง3คนคิมมินฮยอกเคอร์ติสกูดแล้วก็โคมยองซอกวิงแบ็กฝั่งซ้ายลูคัสคิสพิมวิงแบ็กฝั่งขวาดิออนคูกองกลาง2คนเป็นเคนเนตดูกาวจับคู่โกรันเกาซิชส่วนหน้าต่ำหรือว่ากลางรุกนะครับเป็นสุพนัทเหมือนตาสนับสนุน2กองหน้าอย่างมาตินโบเคียแล้วก็เกียเม่บิสโตลี่นะครับโดยในวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ก็จัดเต็มเลยนะครับปัญหาการจัดทัพก็ยังคงต่อเนื่องตรงธีราทรบุญมาทันนะครับที่โดนแบนตั้งแต่วันยะโฮนะครับใช้โทษแบนเป็นเกมที่2แต่นอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนะครับการจัดทัพเนี่ยก็ยึดโครงจากวันที่ชนะอุนซานมาล่าสุดท้ายเกมเลย 2-1 นะครับคริสพิมประจำการวิงซ้ายเหมือนเดิม ตลุกสุพนัทมากับโบเคียที่เติมมันเลข2ก็ลงรายการนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างแกร่งใช้ได้เลยสำหรับบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับครึ่งเวลาแรกเปิดมาเลยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยมาได้ดีกว่ากวางจูค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปความเข้มข้นของทางกวางจูเนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่บวกกับสำรองลงค่อนข้างเยอะด้วยแล้วบุรีรัมย์เนี่ยก็ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้ารอบเนี่ยก็ย่อมมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่การันตีการเข้ารอบก็นั่นแหละครับมาเริ่มเกมได้ค่อนข้างที่จะดีจะบอกว่าเกินคาดไหมก็ค่อนข้างเกินคาดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถือว่ามา เขาเรียกว่าเล่นค่อนข้างประคองไปกับทางกวางจูได้ดีเลยนะครับไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นเกมเนี่ยค่อนข้างสูสีแล้วไปประมาณเนี่ยดูบุรีรัมย์จะค่อนข้างดีกว่าด้วยนะครับแล้ว พอบุรีรัมย์ออกนำได้เร็วเนี่ยประมาณนาที13นะครับขึ้นนำได้ 1-0 นะก็กลายเป็นว่าโมเมนตัมมาอยู่ที่บุรีรัมย์ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับเริ่มจากจังหวะที่ บุรีรัมย์ตัดบอลได้นะครับจากตรงกลางกุลันเกาซิชนะครับกวางจูสาดยาวขึ้นมา แล้วก็ออกมาทางฝั่งขวาให้กับดีออนคูนะครับที่เติมขึ้นมาแล้วก็ให้ตามทางสุพนัทเหมือนตา เขาเรียกว่าสายออกทางขวามานะครับจังหวะนี้จากกลางรุกก่อนที่จะมาตวัดเร็วเข้าใน แล้วเป็นโบเคียนะครับที่ถือว่าข้ามดอกจังหวะนี้แล้วหลุดไปถึงกิเม่บิโซลี่นะครับที่ได้ตั้งป้อมยิงจ่อๆเข้าไปนะครับทำให้บุรีรัมย์ออกนำไปก่อน1-0นะครับแล้วหลังจากนั้นก็โอกาสมาทางบุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องเลยนะครับจะมี โอกาสจากบิโซลี่2ครั้งต่อมานะครับจะมีจากเปิด open play ฟรีคิกของคริสพิมเข้าไปลุ้นโขกขยองมินเซฟไปทีนึงกับ มีโอกาสยิงเองเนี่ยหลุดเสาไปทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยของบุรีรัมย์นะครับส่วนทางกวางจูเกมพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีจังหวะไหนเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยที่ต้องบอกว่าคุกคามทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยาเซอร์อาซานี่ที่ตอนแรกเนี่ยเสียวๆเนี่ยว่าจะมาเล่นงานทั้งเกมนะกลายเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยเงียบเลยนะครับเพราะว่า ตัวสำรองของกวางจูที่ลงมาในวันนี้ก็ยังต้องใช้เวลานวดหรือว่าเคาะสนิมกันเนี่ยพอสมควรเลยนะครับคือประมาณได้ครึ่งชั่วโมงของเกมผ่านเริ่มที่จะครองบอลเป็น ชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังเข้าพื้นที่สุดท้ายบุรีรัมย์ได้ไม่ดีนะครับ แล้วทางบุรีรัมย์เนี่ยก็ยังคงอยู่ในช่วงที่ดีในเกมอยู่นะครับแล้วมาฉีกหนีออกได้เป็น 2-0 นาทีที่35นะครับคราวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆลูกแรกเลยนะครับคือตัดตรงกลางได้อีกแล้วนะครับคราวนี้เปลี่ยนจากคาวซิตเป็นดูกาวนะครับที่ตัดได้แล้วก็ให้กีเม่บิโซลี่นะครับไปจ่ายต่อให้กับทางมาตินบัวเคียนะครับที่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงแสกหน้าประตูขยองมินเข้าไปเลยนะครับก็เลยเนี่ยฉีกตรงนี้เป็น 2-0 นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปถือว่าสถานการณ์สวยงามเลยนะครับแล้วตอนแรกเนี่ย ก็ดูว่าแบบว่าสถานการณ์ดูสดใสแล้วก็น่าจะดูแบบสบายๆแล้วนะครับสำหรับทางบุรีรัมย์แต่ก็ นั่นแหละครับด้วยความเป็นตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าทีมอะไรก็ตามนะครับเวลามาเล่นรายการแบบนี้เนี่ยเราไว้วางใจไม่เคยได้เลยนะครับ ครึ่งหลังลงมานะครับต้องบอกว่าเกมพลิกเลยนะครับ คือ ทางของกวางจูเนี่ยมีการเปลี่ยนตัว 2 คนหลักๆที่ผมมองว่าเป็น key man ลงมาเลยนะครับก็คือลีมินกีนะครับแบ็กซ้ายเบอร์3เนี่ยลงมาแล้วก็จะมีเฮสซิวานะครับเป็น playmaker ชาวบราซิเลียนนะครับเบอร์90ลงมาแทนนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังทำให้เกมเนี่ยบุรีรัมย์ลงมาครึ่งหลังเนี่ยคือพยายามจะผ่อนเกมเล่นตามจังหวะมากขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยสกอร์ที่นำแล้วก็คงจะคิดว่าประคองไปก็น่าจะพอได้นะครับแต่กลายเป็นว่าเนี่ยตัวที่เปลี่ยนลงมาของกวางจูเนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นพวกตัวหลักพวกเขาเลยนะครับแล้วพอเริ่มเครื่องติดนะครับมาสักประมาณนาทีแบบ60อย่างเงี้ยเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอ8นาทีถัดมาหนังคือผ่านไป1ชั่วโมงของเกมนะครับนาที68เนี่ยเขาตีไข่แตกได้สำเร็จจากยาเซอร์อาซานีนะครับแทงมาให้กับทางอินฮยอกนะครับได้ปาดเข้าในแล้วก็เป็นโฮซองนะครับได้ยิงเข้าไปก็เล่นทางนะครับลูกนี้ก็นั่นแหละครับตีไข่แตกมาสำเร็จ 1-2 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคือมาเป็นพายุของจริงเลยนะครับถ้าเทียบเป็นเกียร์ในการขับรถเนี่ยแบบมี5เกียร์นะครับเกียร์กระปุกเนี่ยคือครึ่งแรกเนี่ยกวางจูเกียร์1ของแท้เลยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือเกียร์5เลยนะครับใช่เลยแบบพอเปลี่ยนแบ็กซ้ายกับเบอร์90ลงมาเนี่ยโอ้โหสุดๆคือนั่นแหละครับ speed แบบเคลีกที่เรางงว่าครึ่งแรกทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับคือนั่นแหละครับครึ่งแรกเขา chill นะครับแต่พอครึ่งหลังลงมาเนี่ยคือของจริงเลยนะครับทีนี้แหละครับคือ ด้วยความที่เกมมันค่อนข้างจะผ่อนลงไปแล้วนะครับคือบุรีรัมย์ก็พยายามจะแก้ เกมมาช่วยด้วยบ้างนะครับเพิ่มพละกำลังคือพอเล่นๆไปเนี่ย11ตัวบุรีรัมย์ก็เริ่มเปลี้ยลงชัดเจนนะครับเนี่ยก็มีการเปลี่ยนมาตินโบเคียนะครับมีติดเหลืองอยู่ด้วยก็ออกไปมีสุภชัยใจเด็ดลงมา มีสุพนัทเหมือนตานะครับที่แรงเริ่มตกเหมือนกันแล้วก็ส่งทางศศลักษณ์ไหประโคนนะครับลงมาแล้วก็ขยับคริสพิมจากวิงซ้ายเนี่ยขึ้นมาเป็นปีกนะครับเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยทางพื้นที่ทางวิงซ้ายบุรีรัมย์เริ่มโดนยาเซอร์อาซานีที่ครึ่งแรกยังงงอยู่เลยว่าเป็นดาวซันโวได้ไงนะครับตอนแรกๆเนี่ยกลายเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยเห็นพิษสงเลยนะครับพอเขาจะเล่นกันจริงๆเนี่ยคือเจอของจริงเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่โดนเล่นงานเลยนะครับก็เอาแบ็กซ้ายธรรมชาติลงมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนลงมายิ่งมาของบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าด้วยการที่พวกเขาเร่งมาแบบสุดขนาดนั้นแล้วเนี่ย บวกกับบุรีรัมย์เกมค่อนข้างเปรี้ยอยู่แล้วก็ยิ่งไม่ได้ต่างกับชุดเดิมเลยนะครับคือ มีแรงก็จริงแต่ด้วยเกรดตัวไทยถ้าเทียบกับตัวต่างชาติของบุรีรัมย์ที่ลงมาอยู่แล้วแบบสุพนัสศศลักษณ์เนี่ย มันก็ค่อนข้างห่างกับโบเคียแล้วก็ ตอนที่เป็นคริสพิมเล่นวิงซ้ายอยู่พอสมควรนะครับมันก็เลยยังโดนเจาะอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ จนในที่สุดนะครับบุรีรัมย์ก็ยื้อไว้ไม่ไหวนะครับมาเสียฟรีคิกระยะอันตรายนะครับนาทีที่74เป็นเฮสนะครับที่เป็นตัวสำรองนะครับรับหน้าที่เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับลูกนี้ก็ต้องบอกว่าซวยเลยนะครับเป็นคนที่เคลียร์ออกมาไม่ขาดนะครับเล่นมาละเอียดพอบอลไปเข้าทางฮูซองนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ยิงลูกนั้นไปลูกแรกตีไข่แตกนะครับเก็บได้แล้วก็ตัดสินใจยิงเร็วเลยในจังหวะนี้นะครับก็ฉลับคิมมินฮยอกนะครับกองหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าประตูไปนะครับนิวเอเทริชก็ต้องบอกว่า2ลูกที่เสียไปเนี่ยก็โอ้โหสุดเกินจะต้านไหวจริงๆนะครับเลยนะครับโดนตีเสมอสำเร็จนะครับสำหรับทางบุรีรัมย์ 2-2 นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหตอนแรกคิดว่าจะโดน 3-2 พลิกแซงซะแล้วนะครับแต่ยังดีนะครับวันนี้ที่ จุดที่ภาพรวม 90 นาทีเลยบุรีรัมย์ทำได้ดีในวันนี้เนี่ยคือการเช็คล้ำหน้านะครับต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยก็เช็คได้ดีมากๆเลยแล้วนะครับครึ่งหลังเนี่ยตอนแรกคิดว่าเกมที่กวางจูเร่งมาแล้วเนี่ย จะ ทำให้เกมรับแกว่งไปนะครับคือมันก็แกว่งแหละครับแต่ในแง่การเช็คล้ำหน้าเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเนียบนะครับตีซะว่า 80-90% เลยวันนี้เช็คได้ค่อนข้างดีทุกลูกนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายเนี่ยทางกวางจูพยายามจะเร่งหลายรอบแต่บุรีรัมย์เนี่ยก็ยังคงเช็คล้ำหน้าได้ดีอยู่นะครับทำให้มันเกมในการเร่งของเขาในช่วงท้ายก็เริ่มกระตุกกระตุกขาดช่วงไปเหมือนกันนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทดเวลาก็เสียนานหน่อยประมาณ 6-7 นาทีเลยแต่ยันอยู่จนได้ในที่สุดนะครับก็ยังพอมีจุดดีอยู่บ้างในวันนี้คือการเช็คล้ำหน้าเนี่ยนะครับบวกเกมรับที่ครึ่งแรกทำไว้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับครึ่งแรกก็ยิงตุนไปแล้วด้วยครึ่งหลังเสีย2แต่ก็ยังพอไหวอยู่นะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็ได้ผลเสมอที่ต้องการได้อยู่นะครับแต่ก็อาจจะน่าเสียดายหน่อยที่ถ้าเก็บ3แต้มได้ในโอกาสในการที่จะ เจอกับทีมที่ง่ายขึ้นในรอบถัดไปก็จะมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า วันนี้ก็เป็นวันที่พลาดไปแต่ก็เป้าแรกทำได้สำเร็จอยู่นะครับจบด้วยการเสมอกันไป 2-2 นะครับโดยสรุปสิ่งที่เห็นในวันนี้นะครับก็เป็นบอลที่เห็นที่ดีกันคนละครึ่งนะครับครึ่งแรกของบุรีรัมย์ครึ่งหลังของกวางจูนะครับซึ่งก็จะบอกว่าถ้าสมมุติเรามีโอกาสจะเข้าไปเจอเขาในรอบถัดไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะไม่ใช่หนังม้วนเดิมเหมือนในครึ่งแรกแน่ๆนะครับเราจะเจอเขาในครึ่งหลังแบบเต็ม90นาทีเลยซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูกันต่อกันครับว่าเนี่ยเรารอทุกคู่จบแล้วเนี่ยตอนนี้มันฝุ่นตลบอยู่นะครับว่าจะ เจอกับใครต่อไปในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งมาเปิดตารางก่อนทิ้งท้ายกันไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า มาดูภาพรวมคร่าวๆก่อนว่าเรามีโอกาสเจอใครทางบุรีรัมย์นะครับ ก็ตอนนี้อยู่อันดับของ6นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับโดยก็จะบอกว่าในการประกบคู่รอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยตอนนี้จะเอาโซนเดียวกันเจอกันก่อนนะครับในโซนตะวันตกนะครับ ก็จะแบบจับที่1เจอที่8เลย2เจอ7 3เจอ6 4เจอ5ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าตรงนี้บุรีรัมย์อยู่ที่6นะครับ ก็จะเจอกับอันดับ3ซึ่งในเวลานี้ก็จะเป็นวิสเซลโกเบนะครับก็โอ้แข่งโป๊กนะครับ โดยอาจจะมีโอกาสตกมาเป็นที่7ก็ได้ถ้าพรุ่งนี้สมมติว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวหรือว่า นั่นแหละครับเซี่ยงไฮ้ขออภัยนะครับเป็นเซี่ยงไฮ้ ขออภัยเป็นชานดงนะครับ ชานดงไทซานเนี่ยถ้าที่อยู่ที่8ตอนนี้เตะวันพรุ่งนี้เราก็ชนะขึ้นมาเนี่ย ก็มีโอกาสดันบุรีรัมย์ลงมาตกที่7ได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ทางบุรีรัมย์จะมีโอกาสเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับอีกหนึ่งตัวแทนจากญี่ปุ่นเช่นกัน แต่ถ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ จะเป็นว่ามีโอกาสที่บุรีรัมย์จะเจอกวางจูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ล้วนแล้วก็ยังคงยากแล้วก็มีโอกาสเจอยะโฮด้วยนะครับเพราะว่ามันยังชุลมุนอยู่ตอนนี้ ทางยะโฮก็ยังเตะไม่จบนะครับก็คือ ที่โอกาสจะเจอเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมพอไล่ดูแล้วประมาณ 3-4 ทีมนี้แหละครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าตอนนี้ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงญี่ปุ่นนะครับแต่ในเมื่อสถานการณ์ตอนนี้เราเลือกไม่ได้แล้วนะครับจากการที่หลุดเสมอมานะครับก็โอกาสจะญี่ปุ่นค่อนข้างสูงเลยก็ถือว่า เป็นไงก็เป็นกันนะครับถ้าเข้ารอบไปแล้วเจอญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าต้องบอกว่าหนักมากเลยนะครับจากการที่เจอมา3เกมในรอบ league phase บุรีรัมย์ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยกับทั้งโกเบมารินอสแล้วก็ฟอนตาเล่นะครับคือเจอเกาหลีเนี่ยยังพอสู้ได้นะครับถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจมากเลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาของบุรีรัมย์เนี่ยเจอ เกาหลีเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยชนะโปฮังชนะอุนซานเนี่ยแล้วเสมอกวางจูแบบเกือบแบบน่าชนะด้วยในวันนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับทำไปได้ ก็น่าเสียดายไปหน่อยแต่ผมว่าถ้าออกมาเป็น ทรงเจอเกาหลีเนี่ยย่อมดีกว่าเจอญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ย ค่อนข้างแพ้ทางพอสมควรเลยนะครับส่วนถ้าสมมติออกมาเจอยะโฮล่ะผมว่าก็โอเคอยู่นะครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้นะครับถ้าสมมติยังเหลือ11คนเท่ากันธีราทรไม่ไปพลาดในวันนั้นผมว่าก็น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าดูเช่นกันนะครับดังนั้น ก็หวังว่านะครับว่าโชคจะเข้าข้างทางบุรีรัมย์บ้างนะครับไม่ให้เจอกับญี่ปุ่นเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ารอบ8ทีมเนี่ยปีนี้มันเปลี่ยนกฎใหม่นะครับว่าเราสามารถไปเจอกับโซนที่เป็นตะวันออกกลางได้เลยนะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยไม่มีการแบบไปต้องเจอกันในนัดชิงชนะเลิศอย่างเดียวเหมือนปีที่ผ่านๆมาแล้วจากการที่เปลี่ยนกฎเป็น FC Elite ในปีนี้นะครับก็จะมีโอกาสเจอพวกดารานะครับถ้าสมมติเราตีเล่นๆนะครับว่าสมมติเราฝันไกลหน่อยว่าไปเจอแบบอัลนัสเซอร์อัลฮิลาลอย่างเงี้ยแบบเจอมิโตวิชของฟูลแลมที่เคยอยู่นั่นมานะครับเจอโรนัลโดเจอมาเน่อย่างเงี้ยนะครับโอ้โหหวานหวานหวานเลยนะครับแบบได้เจอดาราเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับแต่ก็นั่นแหละครับโอ้โหถ้าสมมติเจอญี่ปุ่นรอบ16เนี่ยโอกาสจอดสูงเลยนะครับก็อย่าเพิ่งฝันไกลนะครับมองเป็นนัดต่อนัดก่อนเดี๋ยวก็มาดูกันต่อว่าพวกนี้ ก็บุรีรัมย์จะไปเจอใครนะครับส่วนวันนี้ก็ถือว่าเป็นยังเป็นแง่ดีอยู่ว่าสุดท้ายเราก็เข้ารอบได้ทั้งบุรีรัมย์นะครับก็ถือว่ามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าคุ้มที่ลงทุนมาหน่อยนะครับไม่ตกรอบเหมือนปีที่แล้วแล้วนะครับปีที่แล้วก็ตอนแรกก็เสียวเหมือนกันนะครับว่าแบบเหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็มาพลาดในช่วงท้ายๆนะครับบุรีรัมย์ที่ไปเจอเจ้อเจียงแล้วก็เจอโคฟุใน2เกมท้ายเนี่ยไปแพ้2เกมรวดเนี่ยก็เลยเป็นว่าตกรอบเลยจากสถานการณ์ตอนแรกที่ว่าดีๆอยู่นะครับ ปีนี้ก็ ตอนแรกดูทำท่าว่าจะออกทรงนั้นแล้วเหมือนกันนะครับในครึ่งแรกเหมือนสถานการณ์จะดีแต่ก็มาทำท่าจะแย่ในครึ่งหลังนะครับแต่ก็นั่นแหละครับว่าผ่านไปได้ก็ยังดีนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไป ภาพรวมเกมคู่นี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ